สวัสดีค่ะสบายสวัสดีพี่น้องแฟนคลับทางช่องนะคะเนาะมื้อนี้นะคะเป็นนะคะช่วงบ่ายนะคะของวันที่ 13 นะคะกรกฎาคม 2565 นะคะเนาะเนื่องจากนะคะมาตามแนวทางตัวเลขนะคะ ซองนะคะ50,000นะคะเลขตารางนะคะกับพระอาจารย์สายเขมรนะคะเนาะซึ่งพระอาจารย์นะคะสีได้ปล่อยแล้วนะคะเนาะมื้อนี้ก็มาเบิ่งน้ำกันนะคะ ที่นี่ก่อนใครเลยเด้อพี่น้องคะค่ะจังใดก็รอไปนะคะ การนมัสการพระอาจารย์พร้อมๆกันเลยค่ะ การนมัสการ
เอาไป
กราบนมัสการครับ
ค่ะ
กราบนมัสการเด้อ
เอาสาธุไปเลย
อืม
มันสิย้ำดิสูงหน่อยมันไป เน้นเลขเงินทางอยู่ว่าจังได๋ มันสิเปิดตะมูแล้วบ่ได้เปิดดอกเอาสาธุเอาว่าจังได๋
ครับ เอ้าคือเว้าค่อยแท้
เพิ่มมิกนะคะเพิ่มมิกนะ
นี่
ว่าอยู่บ่ได้ยิน
เมื่อมิกจังหน่อย
เมื่อยบ่ครับ
เสียง
ฮะ
เมื่อยบ่
ว่ามันเป็นน้ำเสียงฝน <laughs> ฝนมันตกเรียกสังกะสีแห้งมันได้บ่ค่อยเพราะมันบ่ได้ติดเสียงเอโค
อืม
อ่ะ มันต้องเอโคใส่ ว่าจังไดเฮา มันที่
มาตามเลขซอง50,000ในตารางค่ะ
วันที่14
ครับ
14ก็ปล่อยไปแล้ว14นี่เลขดับนี่เบิ่งเลขดับนำ ผู้ที่ซื้อก็ซื้อผู้ที่เอาไปซื้อก็เอาไปซื้อเลขดับผู้สายเขมรผู้สายเขมรดับเลขดัง
ดับเลขดัง
ดับเลขดังจักสิดับอยู่บ่อยู่หรือจักสิดับ ผู้สายเขมรเองก็บ่ฮู้จัก เรื่องดับไว้ สถิติตามที่เฮ็ดมา ก็คือว่าคันว่าดับก็คือดับคันบ่ดับก็โพนั่นแหละ แถวยาวๆ4 5 8 9ไม่มาด้วยกัน1 2 6 7 ไม่มาด้วยกัน
6 7ไม่มาด้วยกัน
1 2 3ไม่มาด้วยกัน
มันหนึ่งเขาบ่ทันบ่ครับ หนึ่งเขาบ่ทันจ้ะ
2 3 4ไม่มาด้วยกัน
บ่หนึ่งแล้วคาดนี่ หนึ่งบาทคาด
8 9 0 9 2 5ไม่มาด้วยกัน8
หนึ่งเรียกหนึ่ง
1 4 1 0 1 2 5 6 แล้วก็2
กินยิงแล้ว
3 7 8ไม่มา
โอ้กุ้งเนาะ
9 0 1ไม่มาด้วยกันมาอย่างละ1ตัวแต่ว่าประมาณน้ำกันปูยังคันหนึ่งอยู่ตัวหนึ่งอยู่78เพราะว่าปูคัดลงไปใส่ชุดเต็ม13ชุด
ครับ
ในช่องตารางสี่เหลี่ยม งวดนี้ว่ามันวงกลมตัวไหนออกตัวนั้นจักสิออกหรือจักสิดังบ่ฮู้จัก
อืม
แต่ว่าโค้งสุดท้ายเราก็ต้องค่อยพิจารณาใหม่ และนี่คือ นี่ละผู้ใดก็ติดตามเลขตาราง เอาไปใช้ดุลพินิจพิจารณาญาณเบิ่งซะก่อน
อาจสิมีเสียงฝนเด้อครับมื้อนี้ ฝนตก
ฝนตก มาด้วยฝนมาด้วยความอยู่เย็น ความชุ่มชื้น ความเย็น
มาด้วยแรงเย็น
เล ขวิ่งคือยังบ่ว่าไปบนไปล่างก็เลยวิ่งให้บนให้ล่าง เลขในช่องตารางสี่เหลี่ยม2 6 7แถวบนน่าจะไม่มาด้วยกัน
ครับ
คือตามปูที่เรื่องเคยคลิปไปทุกคลิปเป็นว่า
ครับ
ท่านแถวบนปูจับไว้ที่หน้าสิบ่มานำกัน นะ หรือปูว่ามักสิมาก็เอาไปซื้อก็บ่เป็นหยัง26 27ก็เอาไปซื้อก็บ่เป็นหยังนะ ข้างล่าง089น่าจะไม่มาด้วยกันแต่ปูของใจอยู่ตัวหนึ่งคือ08ปูก็เรียกกันไว้
ครับ
ปูกันไว้08อยู่ เลขวิ่งบนล่าง วิ่ง6กับ0น่าจะเป็นบนหรือเป็นล่าง แถวทางใต้วิ่ง7กับ8น่าจะเป็นบนหรือเป็นล่าง แต่ว่าให้สังเกตเบื้องปูวงกลมบัดนี้ จักสิออกตัวนี้หรือสิออกตัวใหม่ ในช่องตารางสี่เหลี่ยมวงกลมไป68เห็นปะ
ครับ
เลขวิ่งวงกลมไปที่68ที่กันนั่นบ่68ก็วงกลมไปแม่นบ่68วงกลมไปแล้ว นี่เห็นบ่06อยู่ในตาราง0บ่ได้วง แต่ก็มีเปอร์เซ็นต์มาได้ กูก็เลยคัดออกจากช่องในตารางสี่เหลี่ยม กูคัดมาไว้อยู่ เหลืออยู่13ชุด
ครับ
13ชุดนี้ ในความมั่นใจก็คือว่าถือบนถือล่างคือเก่าเฮาแม่นบ่
เทิงบนเทิงล่างคือเก่า
เทั้งบนเทั้งล่างคือเก่า
ครับ อัน00นี่สิบ่มาล่างบ่อันซุ่มศูนย์ติดหน้านี่
บ่ฮู้จักคือกัน ศูนย์นี่บ่ฮู้จักว่าสิไปบนหรือไปล่างแต่มันเด่นไว้แล้ว เด่นศูนย์ มี07เอ้ย06ก็เด่นไว้แล้ว06 07ก็เด่นไว้แล้ว07 08ก็เด่นไว้แล้ว02ก็เด่นไว้แล้ว02ย่านมันไปเหมือนคืองวดที่92ที่เขาบ่วงกลมไว้แม่นบ่
ครับ 02 ครับ
ก็เลยจับรัดไว้ให้02เด้
เอา
ถ้าติด3มีแค่63เป็นตัวรอง5 7 7กับ5มาด้วยกัน1ตัวก็เลยลงกันขายไปเพราะว่าลงคลิปไปแล้วค่ามันออกตัวนี้
ครับ
ว่าแต่มา1ตัวกับบ่แน่นอน46 47ก็ลงคลิปต่องวดไปภายใน3ชุดนี้ลงคลิปต่องวดไปแล้ว96 97 78เนี่ย78ก็วงกลมไปแล้วตามที่จริงว่าบ่มานำกันย่านมันเป็นเลขพี่น้อง68ให้สังเกตเบิ่งว่า เลขในช่องตารางสี่เหลี่ยมมันไปตรงกับเลขเงินห้าง
ครับ
มันจริงกับตรงกับเลขเงินห้าง เนี่ย
แม่นครับ
มันตรงกับเลขเงินห้าง ตัวที่วงกลมไว้คือตัวชอบส่วนตัว ตัวที่ชอบส่วนตัว ฟังเอาได้ คือบ่มักที่ตัววงกลม แต่ว่าตัวบ่วงกลมเราสามารถซื้อได้คือกัน
ครับ
FC แม่นผมบอกเราก็ซื้อได้คือกัน
อันตามวิเคราะห์เอื้อนห้างเนาะครับคือว่านี่เนาะ อันตัวนี้มันสิเป็น ตัวนี้นี่เก้ามันก็เด่นอยู่แล้วแมันบ่
อืม
เก้านี่บานที่นี่ก็มีหกแมันบ่ บานที่นี่อีกตัวหนึงที่ว่า
มันเป็น7กับ8
มันสิเป็นแปดแล้วก็คือสองไทยเด้เป็นแปดไทยกับสองไทยเด้
กันเฮาตีไปแล้วมันก็หลายตัว
ก็ยังว่า
ตีไปแล้วมันก็หลายตัวถ่ายคลิปไปอยู่แต่ว่ามันก็สิคือเป็น มันเป็น8กับ7มันเป็น8กับ7เนี่ยเห็นบ่0796มันว่าเนี่ย คันเบิ่งแล้ว0796มันว่า07คันหัวซักมาเป็น7แม่นบ่
แม่นครับ
0796เนี่ยเดี๋ยวเบิ่งว่าเป็นที่0796
มันก็มีเบิดอยู่ในตาราง
แม่น แม่น บัดนี้ คันเฮาเบิ่งกลับไปทางนี้ คันเฮาเบิ่งปีนท้องทางนี้แม่นบ่ ตัวนี้สิเป็น8คันเฮากลับหัวเบิ่งเป็น8ได้เนี่ย
ครับ
อัน0796กันบ่คันเฮาเบิ่งทางนี้เป็น8ไทยได้บัดเห็นบ่
ครับ
นี่กอดหัวมาเป็น8ไทย ก็เลยตีไปเป็น8ไทย เนี่ยเฮาเบิ่งว่าเป็น8ไทยเห็นบ่น่ะ
ครับ
ผู้ที่ตีเป็น2ก็เอาไป เราจะใช้ดุลพินิจเบิ่ง แต่สรุปแล้วก็คือ จับไว้ให้แล้วอยู่ในนี่แหละ จับไว้ให้แล้ว อยู่ในเลขซองเฮา
ค่ะอยู่ในซองเนาะค่ะเนาะเอาแคปหน้าจอไว้พิจารณาเด้อพี่น้องค่ะ แนวทางนะคะ เลขซอง50,000นะคะ ที่พี่น้องรอคอยเลขตารางนะคะเนาะ
เอาไปจับเองวิ่นเอง
ค่ะ
ครับ
อย่าลืมว่าแถวข้างบน ของเฮาอ่ะ บ่มานำกันหรือสิมางวดนี้ก็บ่จักเพราะมันเป็นเลขดังเขาเจ้า
ครับ
2772เขาเจ้า2662มันก็เลขดังแต่ของผู้สายเขมรดับ มีสิดับผู้ก็บ่แล้วจัก
อืมค่ะ
นะแต่ว่าในความรู้สึกของผู้ถ้าสูตรตามที่คำนวณมา40กว่างวดเนี่ยของผู้มันสิบ่มานำกัน
ค่ะ
ในคลิปเขาเคยมีเห็นกันอยู่บ่
ค่ะ
แต่ว่ามันหูสิมาก็บ่ฮู้จักเพราะมันดับหลายโพด
ค่ะ
แต่ภายใน ที่ผู้ประกบคู่ให้13ชุด ผู้มักอยู่8คู่ มักแค่ตัวที่วงกลมไว้คือ02 06 07 46 47 96 97 68
ค่ะ
ที่ปูเนี่ยอยู่ตอนนี้คือมีเท่านั้น
ครับ
เอาชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะค่ะ ชัดเจนนะคะแคปหน้าจอไว้เด้อค่ะ เอาค่ะ สุดท้ายนี้ขอขอบคุญขอบคุณนะคะ พระอาจารย์เด้อค่ะ ที่แบ่งปันแนวทางนะคะเนาะ
สาธุเจริญพรกันผู้ติดตามเลข เงินห้างหรือว่าช่องตารางสี่เหลี่ยมของครูสายเขมร
ค่ะ
หรือที่ว่าสิเป็นเลขดับ แต่คันว่าปูว่าดับ ก็ให้พากันใช้ดุลพินิจ คันผู้มักก็อย่าดับน้ำปูเอาไปซื้อน้ำ
ครับ
อย่ามาเสือปูมันเป็นแค่หมึกและปลายปากกา คนหมุนอยู่บางกอกคนบอกอยู่กลางป่าเฮาก็ต้องใช้ดุลพินิจเบิ่งนำไดเนาะ
ครับ
ค่ะ
เฮาก็เฮ็ดหยังเฮาก็มีการลงทุน เอาที่ปูจับไว้ให้13ชุด หรือปูวงกลมตัวใดหลายก็หมู่พากันใช้ดุลพินิจเบิ่ง
ค่ะ
68ปูกับวงกลมไว้68เลขเด่นปูกับวงกลมไว้เน้นลงพี่กับ68ปูกับวงกลมไว้ให้ นะปูกับวงกลมไว้ให้06ปูกับวงกลมให้มาเนี่ย07ปูกับวงกลมแล้วนี่เห็นบ่เนี่ย อยู่ในนี่
ค่ะ
ได้ดุลพินิจเบิ่งอ่ะใต้นี่ก็ FC แฟนช่องตั้งจะบาผ้ารวยเบากุ้งผ้ารวยวิไลให้โชค สาวเล่าวผ้ารวยก็ให้พระก็มีอายุวรรณะสุขะพระปฏิภาณธนสารสมบัติทุกสิ่งทุกอย่าง กินอย่าให้บกจกอย่าให้ลงกินอย่าให้บกเกินหาดอย่าให้ขาดเกินว่าง สัพพะกะลังให้มันเต็มคือเก่าหวยประกันสุขีสุขังจะตังมีใช้กันเยอะๆร่ำรวยร่ำรวยถูกหวยรวยเบอร์ลอตเตอรี่วันที่ 16 กรกฎาคม 65 สาธุเจริญพรเด้อเฮงเฮงรวยรวย
สาธุ
สาธ
ปังปังยุกช่องเลย